ทุกคนค่ะวันนี้เรามากิน
30กับโรงเรียนนะครับผมฮะ
เรามากินกันไก่
กันไก่
โยยไก่ค่ะ
แมนครับผมยโสเอิญกันไก่แต่ว่า ลำตาลอุดรเอิญหยุยไก่
โยยไก่ แต่ว่า
พยบดเอิญบุรีรัมย์เจ้าเอิญหยัง
ไก่แต่น้
ไก่แต่น้
ไก่แต่น้ำ เว้นร้อยเอ็ดเนี่ย
มันไม่เรียกเอิ้นกอกไก่
กระลอกกอกกอก
เอาดี
กอกลอกไก่มีมันมีมันแบบนี้นะเขาเอิ้นว่ากอกลอกไก่
แบบเดียวกัน
อุดรอุดร
อันนี้อุดรเอออ้าวเอิญหยังโยยไก่
อยู่นี่
ไก่แต่น้
เอาอุดรให้เนี่ย
ำบุรีรัมย์เหมือนไก่แต่น้ำ
ไม่
แต่ว่าเขมรเนี่ยมีเขมรเนี่ย
ไก่เนาะ โอ้ ขอบคุณครับผมสนใจกับกดลิงก์ไว้นะครับผมปักลิงก์ไว้ให้แล้ว
ใครเป็นคนทำเข้าวันนี้
ผมครับ
ผมเป็นคนไปซื้อ
เอาผู้ใดเฮ็ดกันแน่
ผมเป็นคนไปซื้อโคกครับ
ไม่แต่มันอร่อยจริงๆหนูกินไป88ตอนแล้วเมื่อกี้อร่อยมาก
88ตอนได้ไง
88ตอน
นี่เราบอกว่าอยากกินข้าวก่อน
อีหยัง บ่ได้กินหนูอิ่มแล้วไปกันเด้อจุบๆรักนะ
น้ำตาล
โอเค
กูจะพากันเมืองยูริติ ดีแล้วอย่าเบิ่งหลายหลายพวกคอยบ่มีสาระดอกแม่แม่ กลุ่มเปิดเลยยูริ
เปิดค่ะ
นึกว่ากลุ่มปิดยูริ กลุ่มปิดน้องยูริจังสิแม่
เยอะ เออบางกลุ่มปิดมันก็ไม่มี
เอาจำนานเนี่ย มันเหนือหมด มันเหนือ ก็ตักข้าวสังขยา อะไรครับของสังขยา
ข้าวเหนียวสังขยาค่ะ
ก็จิ้มกินสิ
โอ้ยบอจิ้มออกก็คือเราจะกินสังขยา
จะมาจิ้มทำไมฮะ
น้ำลายฟง
ยามุส
สวัสดีค่ะ
อยากไปคนนม
แสบบ่ครับแสบอยู่ค่ะ
โอ้ย
ร้านลาบข้างออฟฟิศนะอร่อยที่สุด
อร่อยมาก
เอาข่อยได้ต่อไป
ใครมากินนะบอกเลยอร่อยมากร้าน
ข้าพเจ้าด่าข่อยแล้วก็หากี้นู่นนั่นนู่นนี่
อย่างก็ผักกีเดี๋ยว
ตบหลังข่อย
โอ้ยแพ้มจะของมากัดแทนเขาน้ำลายมาติด
น้องลีโอกับน้องน้ำเป็นอะไรกันครับ
นั่น
เป็นแฟนกัน
เป็นแฟนกัน
ตลก
เป็นแฟนกันเป็นมากัน
วิวัฒนาการค่ะ
นั่นคือกระบ้าเป็น
ตลก
โอ้โห
ตั้งแต่แบบเบิ้งหนังที่หยดสองมากนี่เป็นไปทัวร์เลย
เออ อีหลี
สงสัยเจอม้วนเรา
อยากไปดูหนัง
เจอม่วนยายช่วยค่อยก็อยากดูหนัง แต่บอมีเรื่องดู
เมื่อเรื่องอะไรไปตามเมืองเดียว นี่เราเนี่ยเป็นตะเมืองเดียว
บอกยายแดง
เข้าไป
เขาแล้ว
ออกไป
เขาคือบอกกับแฟน
เขาวันที่25
บ้านเขาคือบอกกับแฟนเนี่ย
บอกซุงหลุมให้แฟนว่ามากินเขาที่จริงมากวนมู
อีเดีย
น้องลีโอมีแฟนแล้วเหรอคะ
แล้วที่ถาม
มีแล้วค่ะ
ดูหน้านะคะ
แปลว่าโกหก FC เหรอคะวันโรงเรียนแนะนำตัว
ยังไม่ถึงแฟนค่ะอาจจะแบบคุยไปเนาะแม่เนาะ
เนาะแม่เนาะ
แฟนมือละคน
เรียนไม่ทักมาก
ทักมาเลย
เอาคือบอเมนเมนแน่ค่ะ เมนแน่เมนแน่
ตอบ
น้องลีโอมีแฟนมือละคนเด้อ
แม่เขาถามมาว่าเดี๋ยวเขาจีตอบกันแม่เขาถามมา
มือหนึงอ่ะมีคนถามว่าน้องลิโอมีแฟนไปบีอาร์มก็จักสิตอบบ้างใด
น้องลีโอเป็นอะไร
ว่าลูกเป็นอะไรก็บอก
ลีโอมีแฟนแล้วเหรอพะนะ
บ้าง
สารการตู้กินกันเหรอลูก
อย่ามาตอบแล้วสิโอเค
ถูกต้อง
อีพีน้องแตมยังไม่ถึงนะคะ
แม่นอนไม่หลับ
EP หนู EP แรก
แม่คอยบอกแม่คอยโอนเงินมาให้ขอย1,000บอกว่าให้คุณตอบไปบอก
เอามา เอามา ฉันทักหาอันแม่แจ็คเดี๋ยวนี้ล่ะ
จะทักหาตอนนี้เลยแล้วบอกถึงสี่เลยเด้อแต่ว่าแม่มันห่วงน้อง
สวัสดีค่ะ
ไม่หลับ
ก็ดีแล้ว
อีหลี พอช่วงแหงมักบอกน้ำฉันว่าเบิ่งน้องเด้อลูกย่ามพาน้องไปเบิ่งหมอลำ
แม่จะแม่ว่าแม่จะไปหา
เนี่ยแหละการเป็นแม่คนกับต้องเสียใจ
น้องแห่งคือผีบ้าอยู่ยางส่งลงเสียงเหลียงไปทั่วไปที่
แม่ว่าจะไปหาน้องรู้แต่ว่าแม่เป็นคนแรก
เมื่อกี้เพิ่งมาจากวงข้าวน้องก้องมาเจอวงนี้ก็กินข้าวไอ้กองเห็ดกันไก่ต่ออยู่หลังบัตร
บ่รู้
หิวเลยมากค่ะ
ในชีวิตมันมีชีวิตที่ว่าเนี่ย
สั่งช่อดอกไม้ก่อนพี่สาว
นี่ ไปให้กำลังใจเดี๋ยว
เป็นพวกวงผม
ต้องเหลียตัว
พี่สาวชอบนะพี่สาวเป็นตลกพี่สาวว่าทำอะไรก็ได้
นี่เอฟซีบอกว่าพรุ่งนี้จัดไหมคะแม่แม่ตูดกินให้ลูกๆว่าแบบ
พรุ่งนี้เราไปงานไงโอ้เราสองงานสองที่
พรุ่งนี้สองงานเลยนะ
เพลินจีน้ำเข้าไป
ก็จะมีเวลาป่ะล่ะ
ส่งไปให้เฮา
ได้เลยค่ะ
เมนูหลังเลิกงาน
ได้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 
ชวนพี่อาร์มพี่น้ำช่วยขายเสื้อผ้าค่ะย่านบ่ได้ขายดีละพี่น้องย่านหัว
เลย อีพี่เมย์บอกว่าลงมาอีพีซีเป็นโอกาเมหุย
ยามมากครับ
กินข้าวกับลาบค่ะ ไม่ได้กินกับพี่ก้องนะคะ
มันเข้มนึง
ก็สั่งมากินหน่อย
โอ้ยไปพี่น้องจะไปกินน้ำพญากล่องอะไรตั้งใดไก่หน่อยจอยกับจอยไม่ได้กินอัน
เป็นไหมนี่อุ้ยขอบคุณค่ะแม่พุ่นอีแม่แล้วดีดีเพิ่นเอาทอดอันหนึ่งปลาอันอหย่างก็ปิ้งปลาข้าวมาให้กิน
ปิ้งปลากระบอกปลากระบอก
ว้าย
ปลาดุกคุย
ตาแซ่บแทบ
ปลาตอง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 ลาบปลาตอง
จีมาปลาตองอีหยังละบาดนี่ปลาตองอีหยังมันเป็นจังซี่
กินเมี่ยงปลาตองไปซ้ำมากินผู้เดียว
เมี่ยงปลา
ไปตัว
ปลาดุกคุย
ไปดูน้องยูรีมาแม่ค่ะไปหากำลังใจน้องเลยเด้อ
เปิดมันดี
บ่แม่น
ของจังหันนี่มันนี่
ท่านจะว่าจะดีของจังหันให้มือนี้
อยากกินข้าวเหนียวหรอกอยากลองให้ย่ำกินข้าว
แกงบักอื้อต้มตัก
แกงหัวปีต้มปลานี่แม่สีแบบ
<laughs>
เอาไม่เอาสิแม่
ไม่กล้าออก
อู้สองคนอีกก็ใช่ลีโอกินน้ำอยู่บ่ลูกกินอยู่ค่ะอู้ขอบคุณดาว10ดวงจากแม่มาลินค่ะ
น้องบ่กิน
อุ้ยกันมันดี
ปลาดุกอุ้ย
เอาปลาดุกมาให้แม่น้ำนะด้วยจ้า
บ่กิน
ได้ข่าวว่าน้องลีโอจะไปหมอลำเหรอคะ
ตอนนี้ไปเนี่ย
FC จะไปหาอยู่หมอลำลีโออะ
ตัว
ฮะ
FC จะไปหาอยู่หมอลำ
มาเลยจ้าปิ้งปลาตองปลาดุกคุย
อาจจะไม่เห็นน้องลีโอนะว่าน้องลีโออาจจะปลอมตัวอาจจะตีกระบัง
ใจ
ตีกระบังใส่โกะ
ใส่วิกที่ว่าอันพี่ปูพี่ยาใจมือนะ
ผู้ใดเป็นคนต่อก่อนมัวพี่ปูเป็นยัง
บอด
ไม่อยากจะสืบสานต่อไปบอกว่าสืบทอดได้สืบสานต่อไป
ว่ามันวัฒนธรรม
สะดวก
แซ่บครับพี่น้องอีแม่เจ้าของร้านเล่ามาให้กิน
อยากกินอีกไหม
แม่เอาย่ำอีกหนึ่งจ้า เหมือนเดิม
อ้วน
มันแซ่บๆมึงบ่ต้องกินน้ำหมู
โอ้ย
พี่น้องซื้อว่าวอินแอนเพื่อนแอน
ยัง
เอาแต่ย่ำแบบ
สาวน้ำสร้างทำผมให้ฟัง
เหลือแต่หมูกับหมูย่อ เอาใส่หมูกับหมูย่อแม่
ซื้อว่าวเพื่อนสาวน้ำให้ฟังเด้อบอกตะมูว่ากินหลายอ้วนเจ้าของ
สองจานละตอนนี้
เจ้าของค่ะ เกี๊ยวหมูแดงพิเศษต้มยำหนึ่ง
หนึ่ง
มาแล้วก็มากิน
อันนั้น
ยำ
ถ้วยละร้อย
สองมากินลาบ
กินเดือน
สาม
ธรรมดา
จัมโบ้
แบบจัมโบ้
ข้าวเหนียวอีกสองงง
แล้วว่าหมูกินหลาย
อีหลีเฮาอะไรกินแต่ยาเฮากินแตลาด
แม่น้ำมันคือว่าหนูสิ
แล้วหลุด
เอาห่อที่สามเลยเนี่ย
ไปน้ำหนัก
อยากเพิ่มสิ
69
ผู้ใดแม่น้ำเต็ม
เอาควรจะ
เอาแม่อุ้มมันขึ้น เอาแม่อุ้มขึ้น
สูง
เราสิเสียผู้ใด
สูงยืนว่าหันมันเกือบตำเล็ก
ขั้นเสียอย่างแต่ว่ามีเข้ามากินแรงเอาสูงภาษายังล่ะ
ปิ้งก็ต้องมาดูคุยกันนั่นดี
ขั้นเสียสั่งไอ้อาบมาเพื่อ
กินรถ
เอฟซีบ่มีเขามากินแรง
โอ๊ย
เพิ่นหุงกิน
เขาจะประมาณตั้งแต่หนู บ้านแม่แม่เพิ่นเขาดีเขางามกันหรอ
เมืองแขนซะเนี่ย สองนิ้วเนี่ย
เบิ่งแขนซะเนี่ย
ข่อยตันตันตอนเนี้ยข่อยกินแซ่บกินนัวอีหลี
พี่อาพี่นางพารากา
ช่างมาวันนี้ 58ค่ะหนู
อย่าพาน้องแต้มอ้วนนะลูกอย่างนี้
อ้วนแล้วค่ะ
ไม่อ้วน
หนูอ้วนเอง
ไม่อ้วนหรอก
หนูอ้วนเอง
พี่น้องสินสกอยเมื่อเนี่ย
เออ
ไปเจอหูมา
เออ
เดี๋ยวแม่นไห่ค่าล้าน
เป็นยัง
อันจับแขนโกเกียปีมาว่าสันสัวอีเลียเพราะว่าย่าน
พออยากกินน้ำเนเด้อ
ไปจอหูมานะคะ
จุดจุด
อยู่ว่าหิวนะ
นี่น้องน้ำไปเจาะหูมาวันนี้นะคะ
แล้วไปนี่ไหมแล้วเขาลงมา
อันเป็นสาวว่าเคยจะเจาะหูจากเสียเพราะว่าย่านก็เลยแบบว่า เออตัดสินใจเจาะหูเพราะว่าอยากมีหูหู
จักยานยัง
เอามันน่ากลัวจริงๆนะ
เจ้าของตะยานก็การเจ้าหู
มันสแต็ปเปิดข้างเดียวมันแบบ
เออเจ้าบ่ได้จอแบบสเต็ปเปิดเลย
เราจะสเต็ปเปิดเขาเออสเต็ปเปิด
มึงจะเอาสเต็ปเบิลดิเอาแม็กดิ
<laughs>